สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนาพาลิฟอินอเมริกานะคะมากินข้าวด้วยกันจ้าทุกคนอาหารวันนี้ก็คือผัดบลูเี่ใส่ไก่แล้วก็ข้าวเจ้านะจ้ามากินด้วยกันนะคะทุกคนขอตัวกินข้าวก่อนนะคะพเพื่อนๆได้อะไรทานกันหรือยังจ้ากินข้าวไปด้วยกันจ้าจับไปด้วยกันเด้อ อาดบอกกคลุมสักคนสวยมากอืม แจ๊กนะแมวนอนอยู่ทางนี้จ้ะน้ำดื่มจ้ะอร่อยค่ะทุกคน น,นี่ก็เป็นข้าวเย็นจ้าย็นเนอร์ทำนะคะ เป็นอาหารจานเยอแบบง่ายๆจ้าทุกคนขอภัยถ้าทานไม่สุภาพนะคะอร่อยจ้าวันนี้ที่เมกา,รากราศเย็นแล้วจ้ะอากาศกำลังเย็นจ้ะ ้างนอกอากาศเย็นละต่ไม่เย็นมากแต่กำลังแบบพอดีเลยจ้ะแต่อีกไม่กี่เดือนก็คงจะอากาศหนาวนะทุกคนเพราะที่นี่ถ้าหนาวก็หนาวมากจาก้ะ อันนี้ก็เป็นเดือนกันยานะทุกคน <c oughs> ไ่กินบลลเลยซ่ะ เช็ดปากกันจ mm ้ามีอัาง่นด้วยจ้าอัาง่นอัาง่นหวานกินแบบง่ายๆค่ะทุกคนอืม อันนี้เป็น Youtube ช่องใหม่อยู่นะคะเพราะว่าช่องเก่าอยู่เข้าไม่ได้จ้ะแบบโดนปิดโดนบล็อกไปเลยจ้ะเข้าไม่ได้ก็เลยต้องมาเปิดช่องใหม่นะคะทุกคนชื่อช่องก็เหมือนเดิมชื่อเดิมจ้จะชนาพาลิอินสเมกาจ้ะโอไทค่ะห

เคยได้ลงคลิปเลยจ้ะนานแล้วแต่ตอนนี้จะลงสม่มเสมอนะคะสื่เถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะขอบคุณมากๆที่เข้ามาเป็นเพื่อนจ้า อร่อยจ้าทุกคนแต่ว่าอิ่มเราจ้ากินไม่เมือ่อทานไม่เหมือนนะ้เพื่อนกินองุ่นต่อจ้านี่คะ่ะองุ่นหวานหวานมากๆนะคะทุกคนองุ่นแดงนะจ้าจี่จ้าอางุ่นแดงหวานนะมมากินด้วยกันจ้าเอาหวานด้วยกัน ห,ห,หวานๆเปรีป้ยวๆแต่ว,ว,ว่าจะเปรี้ยวเยอะกว่าหวานจ้ะนี่ตอนนี้นคะคะมาเสียงกรอบอกรอบกินไม่หมดจ้ะทุกคนเดี๋ยวไปเก็บไว้ ก่อนกินไม่หมดเอาไปให้ชาลีใช่ไหมละหมาเดี๋ยวตอนนี้ชาลีได้จากไปแล้วนะคะทุกคนจากไปเมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมาค่ะะตอนนี้ก็เหลือแต่แมวมีเพื่อนเป็นแมวตาทุกคน ก็งั้นเหรออืมอ๋อ,อขออภัยถ้ากินไม่สุภาพรือเสียงดังนะจ๊ะ mệt uh -huh. leo <laughs> không thích được giọt นก่อนนะสำหรับวันนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนกินข้าวอิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ้าแล้วผู้ก็อยู่ใหม่ในคลิปหน้านะคะก่อนอื่นก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาเป็นเพื่อนและเข้ามาติดตามนะทุกคนฝากช่องชนาพาลิฟอินอเมริกาด้วยนะคะเดี๋ยวก่อนจบคลิปให้ดูแมวอ,อิูวนอนหลับจัดทุกคนสักครู่ค่ะนอนหลับจ้าหลับสนิทหรือเปล่าลืมตาข้างเดียวเขาน่ารักมากจ้าเพื่อน แจ็คแจ็คกี้โอเคค่ะทุกคนไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ thank you very much for watching my video my f r i e n d s and thank you for subscribe my c h a n n e l bye bye see you again next video bye bye จักคนขอบคุณค่ะ